การปฏิบัติธรรม แต่การทำใจหยุดใจนิ่งคือวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะขจัดความคิดเบียดเบียน ความเห็นแก่ตัว การทะเลาะเบาะแว้ง และความเห็นผิดของมนุษย์ให้หมดสิ้นไปได้ การทำใจหยุดนิ่งจะทำให้มนุษย์เข้าถึงความเหมือนกัน คือพระรัตนตรัยภายใน การปฏิบัติธรรมยังเป็นภารกิจหลัก ที่ติดตัวเรามาข้ามภพข้ามชาติ แต่เนื่องจากทุกครั้งที่มนุษย์มาเกิดใหม่ ต่างต้องมาเรียนรู้ความจริงของชีวิตกันใหม่ บางทีก็รู้ผิดบ้างถูกบ้าง ฉะนั้นการทะเลาะเบาะแว้งและการทำสงครามภายนอก ยังคงมีอยู่ร่ำไป แต่เมื่อใดที่ทุกคนหันมาทำใจให้หยุดนิ่ง ทำสงครามภายในคือ รบกับกิเลสอาสวะในตัว เข้าถึงแหล่งแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ภายใน เมื่อนั้น ความขัดแย้งและความเห็นที่แตกต่างจะหมดสิ้นไป ความรักและปรารถนาดีต่อกันที่แท้จริง จะบังเกิดขึ้นในที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ในขุททกนิกายชาดกความว่า สีลังเสตุมเหสโข สีลังอันโทอนุตตโร สีลังเวเลปนังเสถัง เยนวาติติโสติสัง ศีลเป็นสะพานข้ามฟากที่มั่นคงแข็งแรง ศีลมีกลิ่นหอมอันยอดเยี่ยม ศีลเป็นเครื่องลูบไล้อันประเสริฐ บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมหอมฟุ้งไปทั่วสารทิศ ศีลเป็นสะพานข้ามฟากที่มั่นคงที่สุด แข็งแรงที่สุด ทอดผ่านจากมนุษยโลกไปสู่เทวโลก พรหมโลกหรือกระทั่งไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน ผู้ที่รักษาศีลเป็นปกติ ศีลจะรักษาบุคคลนั้นเนี่ยดำรงอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว ไม่พลัดไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จึงเป็นเหมือนการรักษาภาวะปกติของความเป็นมนุษย์เอาไว้ เพราะปกติของมนุษย์จะไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จและไม่ดื่มสุราเมลัย แต่ก็มีคนเป็นจำนวนมาก ที่ละทิ้งปกติวิสัยของมนุษย์ แล้วไปปฏิบัติในทางตรงกันข้าม ยินดีในการเบียดเบียนประทุษร้ายชีวิต และทรัพย์สินของคนอื่น นอกจากประพฤติผิดศีลแล้ว ยังหลงมัวเมาในอบายมุขซึ่งเป็นปากทางแห่งความเสื่อม มีการชักชวนกันดื่มน้ำเมา เงินทองที่หามาได้ก็เอาไปเทลงขวด เอาไปจับจ่ายในการเที่ยวราตรี หรือนำไปเล่นการพนัน คบคนไม่ดีเป็นเพื่อนเลยกลายเป็นคนเกียจคร้าน เพราะมัวแต่ดื่มสุราหรือติดยาเสพติด ทำให้ขาดสติ ควบคุมตัวเองไม่ได้ นับวันชีวิตก็ตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เมื่อพลาดพลั้งไปทำบาปอกุศลมากเข้าใจก็เศร้าหมอง ชีวิตหลังความตายจึงมีทุกขติเป็นที่ไปอย่างเดียว ถ้าเรารักษาศีล ศีลจะคอยควบคุมกายวาจาของเรา ไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น จะได้รับความเดือดร้อน ศีลเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่จะระงับโทสะ ศีลจะควบคุมกายและวาจา ไม่ให้กระทบกระทั่งใคร ทำให้ใจสงบเยือกเย็น เมื่อเราควบคุมไฟติดอยู่เฉพาะในเตา ไม่ลุกลามออกไปข้างนอก ยิ่งถ้าหากฝึกสมาธิควบคู่กันไปด้วย ก็จะเป็นเหตุให้เชื้อไฟมอดดับไปได้สนิท ใจจะผ่องใสไม่เศร้าหมอง เมื่อละโลกไป ศีลนี้ก็จะเป็นดุจสะพานทอดให้เราก้าวขึ้นสู่สวรรค์ได้สำเร็จ เวียนวนอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้น ผู้ที่รักษาศีลจะทำให้แกล้วกล้าอาถรรพ์ในท่ามกลางชุมชน เกียรติคุณย่อมฟุ้งกระจายไปว่า เป็นคนเชื่อถือได้ เพราะกลิ่นศีลหอมหวนทวนลม ย่อมฟุ้งปกคลุมไปทั่วทุกทิศ ถ้ารักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ เมื่อถึงคราวปรารถนาสิ่งใด ความปรารถนานั้นก็จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ โดยเฉพาะ การรักษาอุโบสถศีลนั้น เป็นบุญวิเศษอย่างหนึ่งที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล เพราะเป็นการฝึกหัดขัดเกลา กายวาจาใจให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เมื่อพุทธศาสนายังไม่อุบัติขึ้น บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย นอกจากรักษาศีลห้ากันเป็นปกติอยู่แล้ว ท่านยังนิยมรักษาอุโบสถศีล ในวันพระ15 ค่ำ ทั้งข้างขึ้นข้างแรม ทั้งวันรับวันทรง เพราะรู้ว่า นี่คือบุญพิเศษอันจะเป็นเหตุ ให้ได้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ แม้แต่ในสมัยพุทธกาล หญิง500คนยังพร้อมใจกันรักษาอุโบสถศีล เรารู้ว่าหากรักษาอุโบสถศีลได้ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว เมื่อถึงคราวที่ฐานปรารถนาสิ่งใด ก็จะสำเร็จสมปรารถนา พวกนางรักษาอุโบสถศีล เพราะปรารถนาอะไรกันบ้าง เรามาติดตามรับฟังกันดูนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล ในวันอุโบสถวันหนึ่ง มีหญิงประมาณ500คนในเมืองสาวัตถี ต่างก็เข้ามาสมาทานรักษาอุโบสถศีลกันที่วัดบุพาราม ในความตั้งอกตั้งใจ มหาอุบาสิกาวิสาขา เข้ามาที่วัดบุพาราม เห็นหญิงเป็นจำนวนมากเข้ามารักษาอุโบสถศีล จึงเกิดความสงสัย อยากจะรู้ความรู้สึกนึกคิด ในการรักษาศีลของพวกนาง จึงเข้าไปถามกลุ่มหญิงที่มีอายุมากก่อน แต่ละคนผ่านชีวิตทางโลกมาเยอะ ต่างก็อยู่ในปัจฉิมวัยกันแล้ว เตรียมตัวเดินทางไปสู่ปรโลกกันอย่างเดียว วิสาขาถามว่า แม่ทั้งหลาย พวกท่านมารักษาอุโบสถศีล ปรารถนาอะไรกันหรือ พวกนางตอบไปว่าที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีล ก็เพราะปรารถนาทิพยสมบัติในสวรรค์ จึงได้มารักษาอุโบสถศีลที่วัดกัน เมื่อมหาอุบาสิกาทราบความในใจของหญิงผู้มีอายุแล้ว จึงเข้าไปถามหญิงวัยกลางคนว่า พวกท่านมารักษาศีลกันที่วัดนี้มีวัตถุประสงค์อะไร พวกนางตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีลในครั้งนี้ ก็เพราะไม่ต้องการให้สามีมีภรรยาน้อย ไม่ต้องการให้สามีเจ้าชู้ เพื่อชีวิตครอบครัวจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข พอได้ฟังคำตอบจากหญิงกลุ่มวัยกลางคนแล้ว ก็เข้าไปหากลุ่มหญิงสาวแล้วถามว่าที่พวกเธอก็มารักษาศีลกันในครั้งนี้ ต้องการอะไรกันหรือ กลุ่มหญิงสาวตอบกลับไปว่า สาเหตุที่แท้จริงที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีลที่วัด ก็เพราะต้องการได้ลูกหัวปีเป็นลูกชาย วิสาขาอยากจะรู้ความรู้สึกนึกคิด ของพวกหญิงสาวแรกรุ่นบ้าง จึงเข้าไปถามว่า พวกเธอต่างก็จะเป็นหญิงสาวแรกรุ่นกันอยู่ คิดอย่างไรกันถึงได้เข้าวัดมารักษาอุโบสถศีล พวกนางได้บอกความในใจฟังว่าที่พวกฉันมารักษาอุโบสถศีลที่วัด เพราะอยากแต่งงานตั้งแต่อยู่ในวัยรุ่น ไม่อยากเป็นสาวแก่ถ้าไม่มีหนุ่มคนไหนมาสนใจ พระมหาอุบาสิกาวิสาขา ได้ฟังถ้อยคำของกลุ่มหญิงทั้ง500คนแล้ว จากนั้นได้ชักชวนพวกนาง ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลความประสงค์ต่างๆของหญิงแต่ละกลุ่ม ที่ได้เข้ามารักษาอุโบสถศีลกันในทรงทราบ เมื่อพระบรมศาสดาทรงสดับแล้ว ได้ตรัสสอนว่า เป้าหมายการรักษาอุโบสถศีลของพระอริยะนั้น เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นจากวัฏฏะ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อเวียนวนอยู่ในวัฏฏะเหมือนหญิงเหล่านี้ วิสาขาธรรมดาสภาวธรรมทั้งหลาย มีชาติเป็นต้นของสัตว์เหล่านี้ เป็นเช่นกับนายโคบาลที่มีท่อนไม้ในมือ คอยต้อนโคไปสู่ที่หากิน คือการเกิด ส่งสรรพสัตว์ไปสู่สำนักชรา ชราส่งไปสู่สำนักพยาธิ พยาธิส่งไปสู่สำนักมรณะ มรณะย่อมตัดชีวิตของบุคคล ดุจตัดต้นไม้ด้วยขวาน เมื่อเป็นเช่นนั้น หมู่สัตว์ที่ชื่อว่าปรารถนาวิวัตตะคือพระนิพพาน ก็ไม่ค่อยจะมีกัน เพราะมัวแต่ปรารถนาวัฏฏะเท่านั้น บัณฑิตพึงถ่ายถอนตนออกจากกาม พึงปรารถนาความยินดีในวิเวก บัณฑิตเหล่าใดอบรมโดยชอบ ในธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ไม่ถือมั่น ยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมั่น บัณฑิตเหล่านั้นย่อมทำอาสวะให้สิ้น มีความรุ่งเรืองดับสนิทในโลก เห็นไหมจ๊ะว่าการรักษาศีลแปด หรือเข้าไปอยู่จำอุโบสถศีลนั้น สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย เป็นการยกใจสูงขึ้นจากชีวิตของผู้ครองเรือนทั่วไป และถ่ายถอนตนออกจากกาม แม้จะสมาทานเป็นช่วงๆก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษ ที่ลูกๆทุกคนควรประพฤติปฏิบัติกันนะจ๊ะ อีกประการหนึ่ง วัตถุประสงค์หลังการรักษาอุโบสถศีลนั้น ก็เพื่อจะได้เป็นบ่อเกิดแห่งคุณธรรมภายใน ขัดเกลาจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น เป็นบาทเบื้องต้นที่จะทำให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน อานุภาพของศีล สามารถทำผู้รักษาได้บรรลุถึงนิพพานอันเกษมได้ เพราะศีลที่บริสุทธิ์จะทำให้สมาธิตั้งมั่น เมื่อสมาธิตั้งมั่นไม่ช้าก็จะได้บรรลุธรรมไปตามลำดับ กระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้น ลูกๆทุกคนที่รักษาศีลห้ากันได้เป็นปกติอยู่แล้ว ก็ควรให้โอกาสตนเอง ในการฝึกฝนกายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์มากขึ้น จากการสมาทานศีลแปดในวันพระ8ค่ำ หรือ15ค่ำ และท่านใดสะดวกจะไปสมาทานอุโบสถศีล ที่วัดใกล้บ้านก็เอานะจ๊ะ ศีลที่บริสุทธิ์จะได้ส่งผลให้เราสามารถ ทำใจหยุดใจนิ่งได้เร็ว ก็เกิดเป็นดวงธรรมที่สว่างไสว เป็นดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ และได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งทั้งตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์